Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
เดี๋ยวจะเอาเรื่องความแบบว่าเอาก่อน ยาว
นะ
ได้เลยครับ
อาแพนค่ะล่าสุดลงพื้นที่ที่หาดใหญ่เป็นยังไงบ้างรู้สึก
ค่ะ ค่ะ ก็ล่าสุดมีโอกาสได้ลงไปที่หาดใหญ่ค่ะก็ได้ไปเอาของไปสมทบด้วยค่ะแล้วก็ได้ไปเขาเรียกว่าไงไปแจกอาหารมอบอาหารให้กับพี่ๆในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้ไปลงพื้นที่จริง
หนักเลย คือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ไปสถานการณ์ดีขึ้นค่ะแต่ว่าแพนว่าช่วงหลังจากนี้ความยากคือการฟื้นฟูแหละแล้วก็ ทุกๆคนที่มาหา มาด้วยรอยยิ้มค่ะแต่ก็จะบอกว่าไม่เหลืออะไรเลยเป็นคำที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันน่ะว่าไม่เหลืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่น้ำตาคลอเราเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยขนลุกเลยอะแต่ก็แบบ ส่งพลังแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนอย่างเต็มที่เพราะว่าทุกคนก็เหมือนกับ เขาก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวเนาะพอมองไปทางไหนตรงนั้นทุกๆคนก็เหมือนกับ อยู่ในสถานการณ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เหมือนกับโอเคสู้แล้วก็มีกำลังใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใน ชีวิตแพนเคยเห็นพื้นที่หลายแห่งและหลายหลายเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นยังไงครับมันแตกต่างจากที่เคยอยู่ยังไง
มันเหมือนกับเขาเรียกจะบอกว่ายังไงดี เต็มไปด้วยฝุ่นน่ะค่ะเนาะแล้วมันเป็นโคลนเป็นคราบโคลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายพื้นที่แล้วก็วันที่แพนไปคือกำลังทุกคนกำลังเหมือนกับเคลียร์พื้นที่กำลังทำความสะอาดกำลังนั่งแล้วคิดว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเพราะว่ามันเลอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามหมายถึงว่าส่งกำลังใจให้ณตอนนี้ก็คือแพนว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและอะไรที่หมายถึงว่าขาดเหลือหรือว่าสามารถที่จะสมทบด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแบบอยากจะช่วยกันเต็มที่ค่ะ
ๆจริงๆจริงๆกับคำที่แบบว่าได้ยินว่าหมดตัวแล้วคำนี้รู้สึกไง
พูดไม่ออกเลยอะคือหมายถึงว่าจะบอกไงดีเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาเนาะแต่ว่า ขนลุกเลยตอนที่ฟังค่ะแต่ว่าทุกคนก็เหมือนกับแบบขอบคุณที่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาน่ารักมากคือตั้งแต่แพนลงสนามบินอะไรเงี้ยพอแพนเราหิ้วของกันแบบหลายๆลังอะไรเงี้ยค่ะเขาจะถามว่ามาช่วยน้ำท่วมใช่ไหมบอกขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยอะไรเงี้ยค่ะคือเราโอ้ตั้งแต่ที่สนามบินแค่ฟังก็ยังขนลุกคือแบบเขากลับมาดูที่บ้านแล้วมาเห็นเราขนของมาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกโอ้ขอบแบบเราสิอยากจะมาเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่ามาเป็นกำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีหลายพื้นที่มากซึ่งแพนว่ามันเข้าใจเลยว่าทำไมถึงเข้าไปได้ไม่ถึงในทุกๆพื้นที่เพราะมันมีซอยเล็กซอยน้อยในหมู่บ้านในหลายๆชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
เสียงสะท้อนส่วนใหญ่จากคนที่เราได้มีโอกาสได้มีพบปะพบเจออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นยังไงกันบ้าง
เอาว่าไงบ้าง
เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าติดอยู่หลายวันเลยอดข้าวอยู่หลายวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็บอกว่าเออโชคดีที่แบบเหมือนกับยังไม่เป็นอะไรหรือว่ายังสามารถออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งได้กลับเข้าไปดูที่บ้านเพิ่งไปรับลูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลากหลายหลากหลายเสียงหลากหลายสถานการณ์น่ะค่ะเราก็ แบบ
เขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อกันอยู่ไหมครับ
ทุกคนยิ้มออกนะคะทุกคนยิ้มตอนที่แพนเจออะไรเงี้ยได้แบบได้แจกของได้อะไรกันทุกคนก็ยังบอกโอ้ขอบคุณที่มาแล้วก็แบบขอบคุณมากที่แบบเป็นกำลังใจกันยังมีรอยยิ้มที่น้ำตาคลอรอยยิ้มที่แบบเหมือนกับเขาพยายามจะบอกเรารู้ว่ามันคงเป็นคำที่อธิบายได้ยากกับความสูญเสียในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนก็เหมือนกับ ต้องเริ่มต้นกันใหม่เนาะในทุกๆวันแล้วก็ดำเนินชีวิตกันต่ออะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนับจากนี้แพนว่าความยากกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือการที่เราต้องมาฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายและจิตใจที่จะนับต่อจากนี้ไปอะค่ะ
จะมีโอกาสลงอีกไหมหรือยังไง
คิดว่ามีโอกาสค่ะว่ามีโอกาสก็ถ้ามีตรงไหนที่ไปได้อะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอในศูนย์ที่ในมอที่ก็จะมีหลากหลายที่ที่เขามาช่วยกันเป็นเหมือนเป็นโรงครัวเป็นศูนย์กลางอะไรเงี้ยค่ะเจอองค์กรทำดีของพี่บุ๋มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงของไร่เชิญตะวันที่ก็เหมือนลงไปช่วยแล้วก็หลายๆที่ด้วยนะคะก็ทุกคนก็เหมือนร่วมแรงร่วมใจกันทำกับข้าวแพ็คใส่ขนไป มอบเสร็จเอาหมดรถแล้วกลับมาใหม่ทำกับข้าวใหม่อะไรเงี้ยกลับไปแจกกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะคือทั้งคนที่ไปและคนที่รอรับก็เรียกว่าต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆเพราะว่าใช้พลังกายพลังใจกันเยอะมากๆค่ะ
หน้างานพอน้ำมันเริ่มลดอะไรมันสำคัญที่สุดพี่แพนตอนนี้เท่าที่เราเห็น
กำลังใจค่ะ กำลังใจจริงๆเพราะว่า อย่างที่แพนบอกว่าบางคนยังไม่รู้ว่าแล้วจะทำอะไรต่อดีจะเริ่มจากตรงไหนดีมาเจอพี่ที่เอาแพนเอาของไปให้เขาก็บอกว่าเนี่ยไปคว้าเสื้อผ้าที่หาได้จากในถุงที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือชุดที่ดีที่สุดที่ใส่มาสนามบินได้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือไม่เป็นไรคือช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดไหนคือมันทุกคนแบบเขาเรียกไงทุกคนก็พยายามที่จะดำเนินชีวิตต่อตราบเท่าที่เรายัง เนาะมีแบบยังแข็งแรงอะยังสามารถยังไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็พร้อมที่จะสู้กันต่อ
อาแพนให้กำลังใจแล้วกันหลายที่ที่น้ำลดแต่หลายที่ยังก็ยังสูงอยู่
ค่ะก็สำหรับหลายๆที่ที่น้ำลดแล้วนะคะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะในส่วนไหนที่เราช่วยกันดูแลเป็นช่วงหลายๆท่านก็พร้อมที่จะแบบเรียกไงดี support กันนะคะแล้วก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ในหรือในบางที่ที่ยังน้ำสูงอยู่ก็ จะบอกว่าไงดีก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะแล้วก็ขอให้ ทุกคนผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ ราบรื่นที่สุดนับจากตอนนี้ค่ะ
อาแพนค่ะขอถามเรื่องพิง
พี่แพนขออีกเรื่อง
ค่ะ
กี้ค่ะที่เราไปไลฟ์
ไปไหนด้วยกันมา
ค่ะ เป็นไงคะ
มีโอกาส
มีคนไปเฝ้าไหมพี่กี้อ่ะ
เฮ้ยมีแซ
เอ้ย
เออเรามีแซวๆเพื่อนบ้างไหมคะ
วเขาไหมคะ
มีแซวเพื่อนค่ะ
เออ
อ่ะ
<laughs> แซว
แซวว่ายัง
แซวว่า
พี่แซวพี่
ไง
แซวพี่แซวพี่
แซวว่ายังไงคะ
เอ้ตอนนั้นเขาจะถามว่าอะไรก็ไม่รู้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วได้มีแบบ มีได้ไปฝากคนที่รักหรือเปล่าหรือว่ามีไปฝากอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่กี้ก็รู้ทันก็เลยแบบเบี่ยงก็เลยบอกว่าเอ้ยน้องแพนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ตอบแบบจังๆอะไรค่ะ
เออ
อ่ะจริงรู้สึกเขามีแฟนแล้วคะ
ดีใจกับพี่สาวด้วยค่ะเออจริงๆก็เป็นความน่ารักแหละแพนว่าเนาะแล้วพี่กี้เองก็เป็นคนน่ารักเสมอตั้งแต่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้เขาก็ยังเป็นคนแบบขยันขันแข็งตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีกับพี่กี้ด้วยในทุกๆเรื่องค่ะ
เราเห็นคลิปที่เขาเปิดตัวไหม
คลิปไหนอ่ะ
เขาเรียกว่า grand opening ไหมนะที่แบบเขาอยู่ใกล้กันคู่กัน
จริงเหรอ เหรอคะ
มีโอกาสเห็นภาพเลยไหม
รู้สึกไงเขาแกรนแล้ว
เปิดมาดูซิเปิดมาดู
เออ
<laughs> รู้สึกไง
ไม่ในฐานะที่พี่แพนก็รู้จัก
<laughs> รู้ดีใจดีใจกับเขาต้องดีใจกับเขาดีใจด้วยค่ะดีใจกับพี่ๆ
เออ พี่แพนรู้จักทั้งคู่เนาะ
รู้จักทั้งคู่ค่ะ
ไม่รู้
ค่ะ เออดีใจกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยค่ะอุ้ยเขินด้วยเลยอยากดูคลิปเลย
เออ
อ่ะจริงๆจริง
<laughs> พี่กี้บอกเดี๋ยวเถอะ
จริงๆเคยรู้มาก่อนไหมครับใครอะไร
แพนต้องพูดหน้ากล้องเหรอ
ลุ้น อ่ะจริงเคย
ฮะจริงๆก็ พอทราบมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของพี่ๆทั้งสองคนเนาะเราก็เลยโอเคก็ถ้าพี่ๆมีความสุขตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รอติดตามค่ะ
อ่าพิงกี้ดูสดใสสดชื่นขึ้นไหมคะ
มากค่ะดูแบบมีชีวิตชีวามากก็ดีใจกับพี่กี้ด้วย อ่า
อ่าเป็นไงคะเห็นที่เขาเปิดตัวเป็นไงบ้าง
เขาเปิดตัวก็แพนว่าหลายๆคนก็คงรอลุ้นอยู่แหละแล้วก็คงรอติดตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากเห็นเขามีความสุขเนาะเราก็ได้เห็นแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะ
เออ
พอพี่แพนพอไปไลฟ์กับโมเน่
ค่ะ
หลงรักในความแบบน่ารักของน้อง แบบอยากมีลูกไวๆใช่ต้องไหม
โมเน่กับโซใช่ไหมคะ เรานะ <laughs> เออดีใจที่ได้เจอน้องๆค่ะแล้วก็น้องเมย์เองก็คือจริงเราเจอกันมานานแล้วแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเจอหลานใกล้ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจค่ะ
เออ
อยาก
โอเค
อ่ะอยากบอกอะไรพี่สาวเราคะที่แบบว่าเขามีแฟนแล้วเต็มที่
กลับมาที่พี่พิงกี้ต่อเหรอคะอ๋อ <laughs> พี่กี้บอกอะไรกันเนี่ยก็ยินดีกับพี่ยินดีกับพี่กี้ด้วยนะคะก็ขอให้ยังไงมีความสุขแบบนี้ในทุกๆวันเลยค่ะ
เอออยากให้เขาแบบว่าควงคู่มาเปิดตัวให้เราเห็นไหมคะ
เราอยากใช่ไหม <laughs> ช่วยแพนกล้องมาทางนี้เลยค่ะทางนี้อยากเห็น
อยากรู้ว่าเห็นตั้งแต่ตอนไหนคะ
อะไรนะคะ
อ๋ออยากรู้ว่าพี่แพนเค้กรู้เห็นตั้งแต่ตอนไหนครับพูดดี
นี่คือมาแอบถามแพนปะ
ถามตรงๆเลย
พี่กี้แพนจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแพนไม่รู้แพนไม่เห็น
เห็นพร้อมทุกคนตอนลง
เห็นพร้อมทุก
อ๋
คลิป
คนใช่ค่ะรับรู้พร้อมกับข่าวเลยค่ะ
อโล่งอก โล่งอก
เออ โอเคได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะอ่ะ insert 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 สวยสวยสวย
ไม่
เอาแพนก็พี่ลูก